สวัสดีค่ะนัตตี้พลอยชมพูนะจ๊ะ เจอกันในคลิปนี้นัตตี้มาสอนแต่งหน้าลุคนี้เลยนะคะ เป็นลุคที่แบบเป็น K-pop เกาหลี ประมาณว่านักร้องเกาหลีนะคะ อยากทำลุคนี้มานานแล้ว ไปดูเลยดีกว่านะคะ ว่ามีเทคนิคแต่งยังไงกันบ้างนะจ๊ะ มาเริ่มแต่งหน้านะคะ ก่อนอื่นนัตตี้จะปรับสีผิวให้สว่างขึ้นมาระดับหนึ่งก่อนนะคะ คือตัวนี้จะเป็นของ BEAUSKIN นะคะ Pure Natural Lovely Shimmer Facial Makeup Base นะคะ เป็น Makeup Base ที่ปรับสีผิวให้สว่างขึ้นมาระดับหนึ่ง แต่ว่าเขาจะมีอยู่สองสีด้วยกันนะคะ มีทั้งสีชมพูแล้วก็สีเขียวนะคะ แต่ว่าในลุคนี้นัตตี้ขอเลือกใช้เป็นสีชมพูละกันนะคะ เพราะว่าน่าจะได้แบบสว่างวิ้งวิงนะคะ ก็บีบตัวนี้มาทาให้ทั่วผิวหน้าได้เลยนะคะ นี่ก็จะเป็น base ที่เขามี shimmer แบบละเอียดละเอียดที่ทำให้หน้าแบบวิงวิงได้ด้วยนะ พอเราได้ลง makeup base ทั่วผิวหน้าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ผิวของเราก็จะดูกระจ่างใสขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะที่จะลงเป็น บี บี ครีมจาก BEAUSKIN ตัวนี้นะคะ จะเป็น BEAUSKIN Triple Effect Super บี บี Cream นะคะนัตตี้เลือกเป็นเบอร์ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ก็เลือกตามสีผิวของตัวเองได้ เขามีทั้งเบอร์ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็เบอร์ ยี่สิบสาม นะคะ ส่วนเบอร์ ยี่สิบเอ็ด นี้จะเป็นสี Nude Beige นั่นเอง ตัวนี้จะมีสารกันแดดนะคะ ถึง เอส พี เอฟ สี่สิบห้า พี เอ บวกบวกบวกนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเวลาที่เราบีบออกมาตอนแรกนะคะ เขาจะเป็นเนื้อครีมที่สีค่อนข้างเข้มหน่อย อันนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่ามันจะสามารถปรับสีของ บี บี ให้เข้ากับผิวได้เลยค่ะ ก็แต้มนะคะให้ทั่วผิวหน้า แต่ตอนแรกสีมันจะแบบดูออกเข้มๆหน่อยนะคะ แต่ว่าเราเกลี่ยสักพักหนึ่งเนี่ย บี บี ครีมมันจะเปลี่ยนเลยนะ ปะ มันก็จะขาวขึ้นมา แล้วก็จะปรับให้เข้ากับสีผิวได้เลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาลงแป้งต่อนะคะ นัตตี้จะเลือกใช้เป็นแป้งพับนะคะ จาก BEAUSKIN นะจ๊ะ ตัวนี้จะเป็น BEAUSKIN Collagen Two Way Cake เบอร์ ยี่สิบเอ็ด นะคะ เป็นแป้งทาหน้าผสมรองพื้น แล้วก็ผสมสารป้องกันแสงแดดด้วยนะคะ ถึง เอส พี เอฟ สามสิบสอง พี เอ บวกบวกนะคะ นัตตี้เลือกสี ยี่สิบเอ็ด นะคะ อันนี้ตลับของเขาสวยหรูนะคะ มาในรูปแบบสีดำนะคะ ก็จะมีกระจกนะคะ มีพับที่แบบนุ่มมากๆเลย แล้วก็แป้งเขาจะอยู่ตรงนี้นะคะ มีฝาปิดอย่างดีเนาะ ก็ค่อยๆแตะนะคะ แล้วก็แตะเบาๆให้ทั่วผิวหน้าได้เลยค่ะ แป้งหอม ค่อนข้างหอมมากเลยอะ เตรียมผิวเสร็จแล้วเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปคือการแต่งตานั่นเองนะคะนัตตี้เลือกใช้เป็น palette ของ Super Moms นะคะ อันนี้จะเป็นตัวใหม่ จะเป็นอายแชโดว์ที่มีสีเยอะมากๆเลยนัตตี้จะใช้สีน้ำตาล matte นะคะ ลงให้ทั่วบริเวณเปลือกตานัตตี้จะใช้เป็นสีนี้ค่ะ ก็จะใช้นิ้วนะคะ ค่อยๆเกลี่ยแล้วก็ทาให้ทั่วเปลือกตานะคะ เป็นสีน้ำตาลที่เป็นสี matte นะคะ ไม่มี shimmer เสร็จแล้วใช้แปรงแตะสีเดิม แปรงเล็กๆนะคะ แตะสีเดิมแล้วก็เราจะมาแตะที่บริเวณใต้ตาด้านล่างนะคะ บริเวณกลางตานิดหน่อย ต่อไปใช้สีดำค่ะ สีดำต้องค่อยๆแตะทีละนิดนะคะ จะเน้นบริเวณหางตานะคะ แล้วก็เบลนสีให้ฟุ้งๆนะ อายแชโดว์สีดำเหมือนเดิมนะคะ ทาที่บริเวณใต้ตาด้านล่างนะคะ ต่อไปนี่เพื่อเป็นการยกตาให้เฉี่ยวขึ้นนะคะ ก็จะใช้อายแชโดว์สีดำเหมือนเดิมนะ แตะ แล้วก็พยายามวาดเป็นโครงนะคะ ให้เขาชี้ขึ้นไป ก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ มันจะดูเลอะๆหน่อยนี่ไม่ต้องตกใจเราจะมี liner มาอีกทีหนึ่งนะคะ ต่อไปจะใช้ eyeliner glitter นะคะ ลงบริเวณหัวตานะคะ เพิ่มความวิ้ง ไปกรีดอายไลเนอร์นะคะ อันนี้จะเป็นอายไลเนอร์จาก BEAUSKIN นะคะ เวลาใช้เนี่ยเราก็ต้อง เปิดฝานะคะ แล้วก็เขาจะมีตัวปุ่มกดด้านด้านล่างแบบนี้นะคะ แล้วก็จะกด นิดนึงนะคะ สัก สองสาม ครั้งนะคะ ก็จะมีอายไลเนอร์ที่มาบริเวณพู่กันแบบนี้นะคะ ก็จะสามารถกรีดเส้นค่อนข้างคมเลย แต่ถ้ามันออกมาเยอะหน่อยนี้เราต้องเช็ดด้วยกระดาษทิชชู่ก่อนนะคะ เดี๋ยวมันจะเลอะนะ จะกรีดเป็นโครงที่หางตาก่อนนะคะ กรีด liner เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ จะใช้ inliner นัตตี้ใช้เป็นของ Beauty People นะคะ จะเก็บรายละเอียดบริเวณ ด้านใน liner inner แบบนี้นะคะ แล้วก็จะเขียนที่ขอบตาด้านล่างด้วยนะคะ ตั้งแต่หางตาจนถึงกลางตานะคะ ก่อนที่จะไปปัดมาสคาร่าขอเก็บรายละเอียดอีกนิดนึงนะคะ ใช้อายแชโดว์สีดำที่เราทาตานะคะ จะมาลงบริเวณด้านบนของ liner ที่เราได้ลงไปนะคะ เพื่อ ทำให้มันดูฟุ้งๆนะคะ ค่อยๆลงนะ ดัดขนตาค่ะ ปัดมาสคาร่านะคะนัตตี้เลือกใช้เป็นมาสคาร่าจาก The Face Shop ค่ะ เขียนคิ้วนะคะนัตตี้เลือกใช้เป็นเขียนคิ้วจาก BEAUSKIN นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีน้ำตาลเข้มค่ะ ต่อด้วยการปัดมาสคาร่าคิ้วค่ะ shading สันจมูกค่ะ ปัดแก้มนะคะนัตตี้เลือกใช้เป็นของ NARS นะคะ สี Deep Taupe ค่ะ ส่วนสีปากนะคะนัตตี้จะใช้เป็นลิปสกอตนะคะจาก BEAUSKIN ตัวนี้จะลงให้ทั่วริมฝีปากนะคะ จะเป็นสี เจ็ดศูนย์เจ็ด นะคะ Coral Beige ค่ะ จะใช้อีกหนึ่งสีสีที่เข้มขึ้นมาหน่อยเป็นสีแดงนะคะ จาก BEAUSKIN เช่นเดียวกัน ตัวนี้จะเป็นสี เจ็ดหนึ่งศูนย์ นะคะ ทาที่บริเวณด้านในริมฝีปากค่ะ
Let's bring it back to one forty. I got a boy 멋진, I got a boy 착한, I got a boy handsome boy 내 맘 다 가져.
I got a boy 멋진, I got a boy 착한, I got a boy awesome boy.
เสร็จแล้วเรียบร้อยกับลุคนี้นะคะ K-pop เกาหลีนักร้องเกาหลีนี่จัดมาให้ทุกคนได้ชมกันนะคะหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ แล้วก็ในคลิปนี้นะคะนัตตี้ได้ใช้เครื่องสำอางจาก BEAUSKIN เป็นหลักนะคะ ก็เป็นเครื่องสำอางที่ดีมากๆอีกตัวหนึ่งอีกลายหนึ่งที่อยากจะแนะนำให้ทุกคนได้ลองเล่นกันดูนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบสำหรับการแต่งหน้าลุคนี้นะคะ ก็สามารถนำเทคนิคไปแต่งตามได้ง่าย ๆนะคะ ยังไงก็สามารถพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจนัตตี้พลอยนี่นะคะ ไอ จี นัตตี้หนึ่งหนึ่งนี้นะสองช่องทางเลยนะคะ ก็ฝากด้วยแล้วกันนะคะ ไปพูดคุยกันได้ทุกๆวันเจอเจอหน้าค่าตากันได้ทุกวันเหมือนกันนะคะ ขอบคุณมากนะคะ เจอกันได้ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ